สมัครสอบเพศชกรแห่งไทยที่กระทรวงสาธารณสุขนครศรีธรรมราชในอดีตนั้นเขาเรียนเป็นภาคนครศรีธรรมราชเป็นภาคเต็กก็จะส่งไปเรียนที่นั่นก็มันไม่ต้องไปเรียนเป็นหลักหรอกเพียงแต่ไปสอบไปสมัครแล้วก็ไปสอบบที่สาธารณสุขคือความรู้เนี้ยก็เรียนรู้อยู่แล้วในในทางองค์ไปก็ได้เป็น เปสัชากรแผงโบราณครับผมก็ได้ไปประกอบล์กรินก็เลยในปรุงยาสมุนไพรับผก่อนนะครับอยู่ที่นครคคครรรััับบบแล้วก็เห็นว่าอยากเอาเพื่อนเยอะๆหน่อยครับคนเราเนี่ยเปรียบเสมือนปลาครับเพื่อนนี่เปรียบเสมือนน้ำปลานี่ย่อมต้องการอาศัยน้ําเยอะๆไว้ในกายมาอยู่กับที่ก็เลยให้ครบ คนเยอะๆเข้าสมาคมค